กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Cozmos นะครับผมวันนี้ Cozmos จะมาสอน macro ในการเล่น carry กันนั่นเองครับผมซึ่ง macro ในคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปอัปเดต patch ล่าสุดนะครับผมก็จะเป็นยังไงไปดูกันดีกว่านะครับ ต้องบอกกันก่อนนะครับ carry ใน patch นี้นะครับยังคงเป็นตำแหน่ง key main หลักๆนะครับผมในการจ่าย damage นะครับผมแล้วก็เป็นตัวที่สามารถชี้ชะตา fight ในช่วงกลางเกมถึง late game เป็นต้นไปนะครับผมซึ่งเราต้องบอกกันก่อนนะครับว่า carry นะครับมีหลายสายมากๆครับผมมี carry DPS นะครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกราวิลคาเฟนี่นะครับผมแล้วก็ตัวอื่นๆอย่างเช่น carry burst นะครับผมก็จะเป็นจำพวกเอลสูนะครับผมไวโอเลตนะครับก็จะเป็น carry ที่มีความสามารถในการ burst damage นะครับผมอย่างเอลสูก็นับเป็นตัว burst damage ระดับหนึ่งนะกัน เพราะว่าเป็นตัวที่ มีจุดเด่นที่แตกต่างจาก carry ตัวอื่นนะครับส่วน carry ตัว burst damage หลักๆเลยก็จะเป็นไวโอเลตเป็นต้นไปนะครับผมส่วน carry นะครับผมก็จะมีหลักๆอยู่อีก 2 สายนะครับผมนอกจาก carry DPS แล้วก็ carry สาย burst damage ก็จะมี carry นะครับผมที่เป็น carry ขาตายไม่ค่อยมี skill พุ่งนะครับผมแต่จะแลกมาด้วย damage ที่ค่อนข้างรุนแรงกว่า แล้วก็การจ่าย damage ที่ดีกว่าในช่วง late game นะครับผมแล้วก็อีก carry สายหนึ่งนะครับผมก็คือ carry ที่มี skill เอาตัวรอดนั่นเองครับผมหน้าที่ของหลักๆนะครับผมก็มีหาเงินหาของให้ไวครับผมไม่ว่าจะเป็นการฟาร์ม creep ฟาร์ม object หา kill นะครับผมไม่ว่าจะเป็นช่วงต้นเกมกลางเกม late game นะครับการที่เราจะได้ creep object นะครับผมก็เกิดจากการที่เราฟาร์มนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการฟาร์ม creep การเอา object ของป่านะครับผมส่วน kill นะครับผมก็จะมาจากการที่เรา solo queue เราได้ kill จาก team fight นะครับผมหรือว่าจะเป็น fight 2 3หรือ fight 5คนอย่างไรก็ตามครับผม 3 สิ่งนี้จะทำให้เรานะครับผมเกิดได้ไวขึ้น แล้วก็เป็นตัวชี้ชะตาว่าในช่วงต้นถึงกลางนะครับผมใครจะเป็น carry ที่รวยกว่า แล้วก็มี item ที่ดีกว่านะครับผม ปัจจัยที่ 2 ครับผมหรือหน้าที่ของ carry ที่ 2 ก็คือ การที่เรานะครับควรที่จะหาจ่าย damage ใน fight ให้ดีไม่ควรที่จะสูงไป แล้วก็ห้ามห่างไปนะครับผมไม่งั้นเราจะจ่าย damage ไม่ได้ แล้วก็ damage ใน fight นั้นก็ขาดนะครับผมต้องพูดกันก่อนนะครับว่า RoV 5ตำแหน่งเนี่ยป่า mage carry roam offlane นะตัวจ่าย damage หลักๆของเกมนี้นะก็จะมี mage กับ carry นะครับผมในการจ่าย damage ใน team fight ไม่ว่าจะเป็น skill ที่มีวงกว้าง skill splash การตีเป็น AOE หรือ skill ระยะไกลการจ่าย damage หลักๆ จะมาจาก mage กับ carry เป็นหลัก แล้วก็ carry นะครับก็จะเป็นตัวที่จ่าย damage ได้ค่อนข้างดี แล้วก็เยอะมากที่สุดแล้วนะครับในช่วง late game ก็สมมุติว่า carry ฝั่งไหนได้ยิงหรือ carry ฝั่งไหนได้ฟรีนะครับก็อาจจะเป็น จุดนะครับที่สามารถบ่งชี้ได้เลยได้ว่าโอเค fight นี้ทีมไหนจะได้เปรียบนั่นเองครับผม โอเคเรามาพูดถึง macro ในเกมกันดีกว่านะครับผมก่อนที่เราจะไปชมคลิปนะครับรับชมโฆษณาสักครู่ก่อนนะครับ
ก่อนจะไปชมคลิปกันนะครับ ผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden เติมเกมบริการเติมราคาถูกรวดเร็วปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมเกม RoV ราคาถูกและปลอดภัย สามารถเติมได้ที่เว็บและไลน์แอด Golden เติมเกมมีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง อยากเติมเกมถูกไวปลอดภัยเติมได้ไม่อั้นต้องที่ Golden เติมเกมเท่านั้นนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ
โอเคครับผมก็ใน timing ก่อน 2 นาทีนะ carry ควรทำอะไรมาบ้าง ใน patch นี้นะครับผมก็มีการเพิ่มแท่นโดดมานั่นเอง ซึ่งก็สามารถทำให้เรานะครับเคลื่อนที่ไปในเลนที่เราต้องการได้ไวขึ้น และการเดินเกมในช่วงต้นเกมนะก็จะมีหลายแบบมากเลยครับผม แต่ว่าที่เล่นกันหลักๆนะครับผมก็คือแยกย้ายกันทำเลนครับผมส่วนใหญ่คู่กลางจะอยู่ด้วยกัน carry อยู่ฝั่งเลน carry offlane อยู่ฝั่ง off นะครับแล้วก็ป่าก็เลือกเลยว่าจะเริ่มจบเลนไหน ส่วนการเดินเกมแบบที่2นะครับผมเป็นการเดินเกมที่มีทั้งข้อดีและข้อเสียก็คือการที่ ถ้าสมมุตินะครับป่าจบ ฟาร์มฝั่งไหนก่อนนะครับในเลนนั้นนะป่าสามารถเข้าไป tag wave นั้นได้ก่อนนะครับผมช่วยเคลียร์ไวแล้วก็ช่วยกันฟาร์มนะครับผมก็ข้อดีก็คือหาเงินได้ไวครับผมแล้วก็ฟาร์มไวขึ้น แต่ข้อเสียครับคือคู่ต่อสู้นะครับรู้ตำแหน่งของเรานะครับว่าเราเริ่มตรงไหนแล้วก็ข้อเสียอันดับที่2นะก็คือฝ่ายตรงข้ามสามารถตัดสินใจเวทได้ ถ้าสมมติว่าเรากันไม่ทันหรือว่าคู่กลางเรา roam เรานะครับไม่ได้ดู buff ให้เรานะการที่เราไปโผล่แบบเคลียร์2คนอาจจะทำให้เราเสีย buff มาได้ในช่วงต้นเกมก็ต้องคุยกันในทีมว่าเราอยากเล่นประมาณไหนแล้วก็เล่นแบบไหนนั่นเองครับส่วนหน้าที่หลักๆครับผมของ carry ในก่อน2นาทีนะก็จะมีการเวทครับผมแล้วก็ลาก buff ให้เพื่อนนะถ้าสมมติว่าเราอยู่เลนมังกรอยู่เลนล่างนะแล้วก็ buff ฟ้านะป่าเริ่มฟาร์มจากข้างบนเราก็ควรที่จะดูว่าโอเคในฝั่งตรงข้ามเนี่ยเดินมาหรือเปล่านะครับผมซึ่ง position ในการยืนของเราเนี่ยก็ไม่ควรที่จะไปยืนในพุ่มมังกรเลยหรือว่าควรที่จะไปยืนสูงมากในการ buff นะครับผมก็ใช้การเฉลืองมองเอาแล้วกันนะครับผมว่าโอเคฝั่งนั้นเข้าหรือเปล่านะครับผมก็พยายามดูให้เพื่อนเล็กน้อยนะแต่ส่วนใหญ่หน้าที่ในการ คุม buff หรือว่าดู buff เนี่ยควรจะเป็นหน้าที่ของคู่กลางมากกว่าแต่บางที หรือบางเกมเราก็สามารถดูได้เช่นกันถ้ามีจังหวะก็แวะไปดู buff ให้เพื่อนก่อนนะครับ ข้อต่อมานะครับผมคือถ้าสมมุติว่าตัวเราชนะเลนนะครับผมถ้าพูดง่ายๆเลยคืออย่างเช่นเอลสูนะครับก็จะเป็นตัวที่กดดันเลนได้ค่อนข้างดีหรือว่า ในบางกรณีนะครับเราเจอสจวตแล้วตัวเราเป็นแวนเป็นอะไรที่แบบยิง trade สจวตไม่ไหวนะครับผมถ้าใครเล่นสจวตเนี่ยก็ควรที่จะ freeze wave ได้นะครับผมซึ่งการ freeze wave เนี่ยก็คือการที่ ยิงนะครับผมใช้ ศักยภาพของตัวเราในช่วงต้นเกมหรือ skill ของเรากดดันเขาไม่ให้เขานะครับเข้าในระยะ wave ได้แล้วก็ได้เงิน wave ไป แต่การที่เรา freeze wave เนี่ยเราก็ต้องดูหลาย ๆ อย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการที่ ฝั่งตรงข้ามหายหรือมา gank เราหรือเปล่า หรือว่า ฝั่งตรงข้ามยังโผล่ไม่ครบ เขาอาจจะมุดพุ่มเราอยู่ก็ได้นะครับผมก็เล่นกับข้อมูลนิดนึงนะครับผมสำหรับตรงนี้ โอเคครับผมส่วนข้อต่อมานะครับผมพยายาม last creep นะครับผมไม่ว่าจะเป็น creep lane creep ตัวเล็กตัวน้อยนะถ้ามีจังหวะให้ last หรือว่าลอง last ก็ last ไปนะส่วน creep lane เนี่ยควรที่จะ last creep ให้ได้นะครับผมอย่าปล่อยให้ creep มัน deny กันเองนะ ก็ถ้าพูดกันในภาษา MOBA นะก็ไม่ว่าจะเป็น LoL หรือเกมอื่นๆนะครับผมการ last creep อาจจะสำคัญมากๆ เป็น major หลักเลย แล้วก็เป็นการหาเงินหลัก ถ้าสมมุติว่า last wave ไม่ได้เงินก็จะตกต่ำมากนะครับผมแต่สำหรับการเล่น RoV เนี่ยถามว่าสำคัญไหมก็สำคัญนะครับผมแต่ว่ามันไม่ได้สำคัญขนาดเกมอื่นๆที่เหมือนถ้าเรา last wave ไม่ได้เราจะแทบไม่ได้เงินเลยนะครับอันนี้ยังได้เงินอยู่แต่ถ้าสมมติว่าเราเป็นคน last creep ในจังหวะสุดท้ายเราจะได้เงินมากกว่านั่นเองครับผม แล้วก็ creep ตัวเล็กข้างเลนมังกรเนี่ยถ้าสมมติว่า roam เรามาช่วยโซน หรือว่าตัวเราชนะกดดันเลนได้นะ หาจังหวะเอา creep ตัวนี้หน่อยนะครับผมเพราะว่า creep ตัวนี้สามารถให้เงินได้ทั้งทีมนะครับผมในช่วงต้นเกมถึงมันจะไม่มากขนาดนั้นนะครับผมแต่ว่าอย่างน้อยๆนะครับผมมันก็ได้เงินทั้งทีมนะ โอเคครับผมข้อต่อมาข้อสุดท้ายแล้วครับ ส่วนสำหรับtiming ก่อน 2 นาทีว่า carry ไม่ควรทำหรือควรทำอะไรนะ carry นะครับผมไม่ควรแหลมนะครับผมหากไม่มีข้อมูลที่มากพอหรือถึงตัวเราจะชนะนะครับผมก็ trade ไปก็อาจจะโดนตัวซ้อนหรือว่าตัวปิดได้นะก็ระวังไว้นะครับ timing ต่อมาครับผม timing 2นาทีหรือ timing มังกรนั่นเอง ใน timing นี้นะครับผมก็ต้องดูก่อนนะครับว่าป่าเราจบเลนไหน ถึงป่าเราจะจบเลนมังกรก็ตามครับผม แต่ว่าควรดูว่าเพื่อนเราจะเล่นหรือเปล่า ในกรณีที่เล่นโซโล่เนี่ยเราอาจจะต้องมอง map แล้วก็ใช้สัญชาตญาณการอ่านเกมว่าโอเค เพื่อนเราเอามังกรนะ แต่สมมติว่าเรามา 2 มา 3 มากับป่า หรือว่าเรากด 5 นะครับผมก็ดูว่าโอเค คุยกับเพื่อนว่าโอเค ถ้าเพื่อนเราเล่นมังกรนะครับ position เราก็ต้องพร้อมในการเล่นนะครับผมไม่ว่าจะเป็นการที่ศัตรูจะเข้ามา contest ใน การเอา object หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นการที่เราตี buff อยู่ แล้วก็เพื่อนศัตรูเขาจะเข้ามาเราก็ต้องเตรียมตัวในการจ่าย damage ในช่วงต้นเกมด้วยนะครับผมโฟกัส position เพื่อนเยอะๆนะ ถ้าสมมุติว่าเพื่อนไม่มาเนี่ย ในกรณีที่เพื่อนมาแล้วก็เล่นไปครับผมก็ดู position ตัวเองดีๆนะ แต่ในกรณีที่เพื่อนไม่มาเนี่ย แล้วก็ป่าฝั่งตรงข้ามจบเลนมังกรอีกนะ ก็ต้องพึงระวังไว้แล้วก็ยืน position ดีๆนะครับผมเพราะว่าหลังจากที่ศัตรูเอามังกรเสร็จเนี่ยเขาอาจจะแทง position นะครับผมใน ป่าเลนเรามาได้สมมติว่าเลนมังกรอยู่เลนบนนะครับผมฝั่งตรงข้ามเอามังกรเสร็จละแปลว่าป่า blue เนี่ยถ้าสมมติเพื่อนเราไม่มาอีกป่า blue ก็จะเปิดนะฝั่งตรงข้ามอาจจะเวทได้หรือว่าถึงเขาอาจจะเวทไม่ได้แต่เขาอาจจะปิดเลนมังกรก็คือเลนของเรานะครับผมก็พึงระวังตรงนี้ไว้นะ แล้วก็ข้อสุดท้ายครับผมคือดูสเกลฮีโร่นะ อันนี้คือไม่ใช่ carry อย่างเดียวแต่ว่าเป็นทุกตำแหน่งเลยนะครับผมก็ควรที่จะดูสเกลฮีโร่ว่าโอเค ถ้าสมมติว่า fight มังกรเนี่ยทุกคนนะครับผมไม่ว่าจะเป็น rank ไหนก็ตามเนี่ยยังไงมังกรในช่วงต้นเกมอะ Impact มากกว่า Dark Slayer อยู่แล้วครับผมแต่ว่ามันก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันนะครับผมแต่ว่าง่ายๆเลยคือทุกคนจะโฟกัสมังกรก่อน ต้องดูนะครับว่าสเกลฮีโร่เราเนี่ยเราสู้ไหวหรือเปล่าในช่วงต้นเกม หรือว่าสเกลฮีโร่เราเนี่ยเก่งช่วงไหนเราก็เล่นตามสเกลนั้นครับผมถ้าสมมติว่าตัวเราเป็นตัวต้นเกมเนี่ยไปเล่น เราก็สามารถเล่นได้นะครับในช่วงต้นเกมก็ให้เพื่อนทำจังหวะให้คอยๆยิงไป แล้วก็ใช้สเกลฮีโร่คือ 5 คนนะครับไม่ใช่คนเดียวเนาะก็ถ้าสมมติว่าเราเล่นได้ก็เล่นไปเล่นไม่ได้ก็ถอยมานะ ดูสเกลฮีโร่ดีๆในการเล่นครับผมใน timing 4 นาทีถึง 7 นาที 50เนี่ยครับผมก็จะเป็น timing ที่ก่อน object ในช่วง 8 นาทีจะเกิดนะครับผมก็ใน timing นี้เนี่ยเกราะป้อมก็จะหายแล้วนะครับก็เราก็ควรที่จะโฟกัสในการเอาป้อมให้ได้นะ ซึ่งการเอาป้อมเนี่ยอย่ายึดติดกับเลนมังกรเยอะครับผมถ้าเราเจาะไม่ได้นะครับผมแล้วก็ทำ wave สวยๆแล้วเนี่ยเราสามารถเดินอิสระได้นะครับผมหรือว่าอาจจะฝากป่านะครับผมมาเคลียร์ให้แล้วเราไปเล่นสามเหลี่ยมตรงกลางก็ได้เช่นกันนะครับผมอยู่ที่จังหวะในเกมอยู่ที่Timing ในเกมแล้วก็อยู่ที่การ call เกมด้วยนะครับผมแต่ว่า ง่ายๆเลยครับผมถ้าสมมติว่าเราได้ เลนไหนนะครับผมก็โฟกัสไว้แล้วก็ข้อแนะนำอีกอย่างหนึ่งคือเล่นหน้า wave นะอย่าให้ศัตรูเคลียร์ wave เราง่ายไม่งั้น ถ้าสมมติว่ามัวแต่เชิงเชิงกันอยู่ในเลนนะครับผมเราก็ไม่มีทางขึ้นบ้านเขาได้หรอกเพราะว่าถ้าสมมติเชิงเชิงเนี่ย creep มันก็จะหมดนะครับผมพอ creep หมดเนี่ยเราก็จะขึ้นบ้านยากนะครับผมถ้าสมมติว่าเราเรียกเพื่อนมาเล่นเลนบนหรือว่าเล่นเลนล่างเนี่ยก็แล้วแต่เกมนะ ก็ถ้าเราจะเล่นเนี่ยก็เล่นหน้า wave ไปนะครับผมพยายามรักษา wave ไว้พอ wave เข้าก็ตัดสินใจดีๆนะว่าจะเล่นคนก่อนหรือว่าจะตีบ้านแล้วก็ออกหรือว่าเล่นเท่าที่ไหวนะครับผมก็ดูกันหน้าเกมอีกทีหนึ่งนะโอเคครับผมแล้วก็ในช่วง 4 นาทีถึง 7 นาที 50 นะครับผมนอกจากการที่เราจะขึ้นบ้านเขาเนี่ยยังมีอีกหนึ่งอันนะครับผมคือการ timing เนี่ยก็จะเป็น timing ที่ว่างก็อาจจะมี fight ก็ fight นะแต่ว่าใน timing นี้เนี่ยอาจจะเกิดการที่เราว่างนะไม่รู้จะทำอะไรนะครับผมในการ fight fight ก็ไม่มีขึ้นบ้านก็ไม่ได้ timing นี้เราสามารถฟาร์มได้ครับผมสำหรับเลน carry นะไม่ว่าจะเป็น creep ตัวเล็กตัวน้อยนะครับผมหรือว่าถ้าสมมติว่าป่าเราไม่เอา buff หรือว่าไป gank เลนตรงข้ามแล้วเนี่ยเราสามารถเอา buff เขาได้เลยนะครับผมใน timing นี้ก็เป็น timing ที่สามารถหาเงินได้ค่อนข้างดีนะครับผมโอเค จบไปแล้วนะครับสำหรับ timing 7นาที50 timing 8นาทีครับผมเราจะพูดว่า buff 2อันแตกต่างกันยังไงคร่าวๆนะ buff แรกนะครับผมคือ buff มังกรนะครับหรือ Dragon Slayer buff นะหรือว่า buff ที่ 2 คือ buff Dark นะพูดง่ายๆครับคือ buff มังกรเนี่ย พอเราได้ buff มังกรในช่วง 8 นาที teamfight เราก็จะเก่งขึ้นตัว poke นะครับจะเก่งขึ้นเพราะว่ามีสายฟ้า ง่ายๆ คือเหมือนตีแล้วติดดาบสายฟ้าง่ายๆเลยคือประมาณนั้นเลยนะครับผมส่วน Dark Slayer ในช่วง 8 นาทีเนี่ยก็คือจะเรียก Vanguard ตัวเล็กๆออกมาอยู่นะครับแต่ว่าข้อดีของ Dark 8 นาทีเนี่ยเราสามารถเลือกเลนที่เราจะปล่อย Dark ได้ ซึ่งการปล่อย Dark เนี่ยก็จะเคลียร์ creep ทั้งหมดในเลนนะครับผมทำให้เลนนั้นเดินไวมากขึ้น แล้วก็ศัตรูนะครับต้องแบ่งคนไปกันแน่นอน เราสามารถเลือกปล่อยนะครับในเลนตรงข้ามที่เราจะเล่น หรือว่าเราสามารถเลือกปล่อยในเลนที่เรากำลังจะเล่นได้เช่นกัน เพราะว่า คลื่น Dark นะครับที่ปล่อยไปในเลนใดก็ตามไม่ว่าจะเป็นบนกลางล่าง จะทำให้เราสามารถมี buff ต้าน เขาเรียก buff ต้านความเสียหายเล็กน้อยนะครับผมทำให้teamfight อาจจะได้เปรียบมากขึ้นในเลนนั้นนะครับผม โอเคครับผมใน timing ขึ้นบ้านกันนั่นเองครับผมซึ่ง timing ขึ้นบ้านเนี่ยก็จะเป็น timing หลังจาก 8 นาทีขึ้นไป หรือว่า timing เนี้ยสามารถเกิดได้ตอนไหนก็ได้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ๆแล้ว timing นี้นะครับจะเกิดขึ้นหลังจาก 8 นาทีนั่นเองครับผมใน timing ขึ้นบ้านเนี่ยเราก็ควรที่จะเดินเป็นสามเหลี่ยมนะแต่สามเหลี่ยมตรงนี้เนี่ยคือสามเหลี่ยมที่จะอยู่เลนไหนก็ได้ แต่ว่าส่วนใหญ่ครับเขาจะเลือก การวางสามเหลี่ยมนะครับไว้ตรงกลางนะ สามเหลี่ยมตรงกลางมีใครบ้างครับผมก็จะมี roam mage carry ครับผม basic เลยนะ ส่วนในเลนสองฝั่งนะครับผมก็จะเป็นหน้าที่ของป่ากับ off ในช่วง timing 8 นาทีเป็นต้นไปในการทำ wave ดันเลนนะครับผมแล้วก็คอยเชื่อมเพื่อน บางแผนอาจจะเล่น 4-1 นะ อาจจะเล่น 3-1-1 ส่วนใหญ่ก็จะเป็น 3-1-1 นะครับ ก็คือ 3 ก็คือ mage roam carry 1 จะเป็นป่าหรือ off แบ่งกันเอานะครับว่าเล่นเลนไหน ซึ่งคนที่ยืนตรงกลางก็จะต้องคิดหน่อยนะครับผมว่าเราจะเลือกไปช่วยเลนตรงข้าม หรือว่าจะไปช่วย สามเหลี่ยมหรือเลนตรงข้ามดีนะครับผมก็ต้องตัดสินใจนิดนึงนะครับผมก็ใน timing ขึ้นบ้านนะเราควรที่จะโฟกัสจ่าย damage ให้ได้มากที่สุดนะครับผมถ้าสมมุติว่าฝั่งตรงข้ามแทงนะครับเข้ามา Contest เราเยอะๆ แล้วก็เข้ามาล้วงเราเยอะๆเราสามารถโฟกัสตัวหน้าก่อนได้นะครับผมไม่จำเป็นที่จะต้องไปยิงตัวบางเขาอย่างเดียวหรือว่า ไปยิงตัวหลังๆเขาอย่างเดียวนะ ถ้าตัวหน้าเข้ามาเราก็สามารถโฟกัสตัวหน้าก่อนได้นะครับผมในกรณีที่ ตัวหน้านะครับแทงเขาไม่ได้เข้ามา contest เราเราก็เลือกที่จะต้องจ่าย damage ดีๆจ่าย damage ในระยะที่ เหมาะสมนะครับผมอย่างเช่น ถ้าเราสมมติเราเล่น carry นะครับผมเราก็มี skill พุ่ง skill หนึ่งนะฝั่งตรงข้ามเป็นคีร่านะสมมติว่าเราจ่าย damage อยู่เนี่ยเราก็ควรที่จะกะระยะนิดนึงนะว่าระยะเนี้ยคีร่าเขาโดดถึงหรือเปล่า skill 1และ2ของเขาอาจจะโดนเราระเบิดเราตายหรือเปล่า หรือ skill คีร่าเนี่ยมันก็สามารถ2และ1ได้เหมือนกัน แล้วก็เป็นการเพิ่มระยะแต่ damage จะ drop ลงนิดนึงก็ดูเลือดอ่านเกมครับผม แล้วก็กะระยะในการจ่าย damage ดีๆ อย่าแหลมเกินไป แล้วก็การนับ flicker หรือว่าการใช้ flicker เนี่ยควรใช้ให้คุ้มนะครับผมเพราะว่า ถ้าสมมุติเรา flicker ไปเนี่ยศัตรูก็จะรู้ว่าโอเคเรา flicker เนี่ยเขาจะตัดสินใจล้วงเราได้ง่ายขึ้นนั่นเองครับผมใน timing ขึ้นบ้านก็จะประมาณนี้ ส่วน timing สุดท้ายนะครับผมคือ timing God Slayer เกิด timing God Slayer ครับผมเราควรที่จะโฟกัสเอา God Slayer นะ แต่ถ้าสมมติว่าในกรณีที่เขามีตัวเข้ามานะครับผมแล้วเราก็ต้องตัดสินใจนะ ในกรณีโซโล่เนี่ยคือเราต้องเล่นตามเกมครับ ถ้าเพื่อนเปิดบวกครับเราโฟกัสเพื่อนที่บวกก่อน แต่ถ้า Dark น้อยเราก็โฟกัส Dark ก่อนได้ การเล่น God Slayer เนี่ยเป็นอะไรที่ละเอียดอ่อนมาก แล้วก็มีหลายสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นมากครับผมใน timing นี้ ซึ่งเราก็ไม่รู้เลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นหน้าเกม แต่ว่าหลักๆที่ผมสรุปมาให้นะก็คือใน timing God Slayer ถ้าสมมุติว่าเขามาบวกเรานะครับผมเราสามารถโฟกัสคนที่เข้ามาก่อนได้นะ God มันเอาตอนไหนก็ได้ครับผมถ้าชนะ fight ก็กลับมาเอา God ก็ได้นะ แต่ว่าก็ต้องดูหน้าเกมกันอีกทีนะครับผม แต่ถ้าสมมุติว่าในกรณีที่ฝั่งตรงข้ามเปิด God Slayer อยู่นะครับผมแล้วก็คนเราครบ skill เราครบนะครับผมเราควรที่จะแทงนะครับ แล้วก็โฟกัสคนมากกว่านะถึงถ้าสมมติว่า Dark เลือดน้อยๆเนี่ยเราสามารถโฟกัสเข้าไปลา Dark ได้นะ แต่ถ้าสมมติว่า Dark ยังครึ่งหลอดหรือมากกว่านี้เนี่ยเราควรที่จะโฟกัสคนก่อนนะครับในกรณีที่เราโดนเปิด God Slayer ก่อนนะเพราะว่าการที่คนเข้าไปตี God Slayer เนี่ยมันมีสิ่งที่เรียกว่าลดเกราะเกิดขึ้นอยู่ครับซึ่งการลดเกราะเนี่ยก็ถามว่าเป็นปัจจัยในการชนะ fight ไหมก็เป็นปัจจัยหนึ่งนะครับ อยู่ที่การใช้ skill การ fight นะครับผมว่า fight ใครสวยกว่า การใช้ skill counter กันการใช้ skill chain CC กันนะครับผมก็เป็นสิ่งที่ ปัจจัยที่เราไม่รู้อยู่ดีว่าในเกมจะเกิดอะไร แต่ว่าการที่เราฝึกเล่นเยอะๆครับผมแล้วก็การที่เรามีประสบการณ์ในการเล่นเยอะๆก็สามารถทำให้เราเล่นเก่งขึ้นมากนะครับผม ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับ macro ในการเล่น carry macro patch ล่าสุด EP 1 นั่นเองครับผม ก็ใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับผมก็ รบกวนนะกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจ Cozmos ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากดูคอนเทนต์อะไรนะครับผมหรืออยากดูตำแหน่งไหนเป็นตำแหน่งต่อมาสำหรับ macro ในซีซั่นล่าสุดนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้เลยนะครับจะไปตามตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ก็วันนี้นะครับหมดเวลาแล้วนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากครับบ๊ายบาย